สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัววันนี้เสือมาเอาใจนะครับสายเกษตรกรหรือว่าชาวไร่ชาวสวน นะครับ ด้วยจอบนะครับทำจากใบผานของบราซิลนะครับผม เป็นงานเชื่อมนะครับผมเป็นงานเชื่อมจากใบผาน ที่คุณภาพสูงของบราซิลนะครับมาเชิญชมความคมกันก่อนนะครับ คมจัดมากเลยนะครับผม นะครับผม นะครับผมก็มีทั้งหมดจำนวน6เล่มนะครับผม เป็นใบผานที่สามารถขุดดินได้ดีนะครับผมเพราะผ่านกระบวนการชุบแข็งนะครับผม ชุบแข็งนะครับพอดีนะครับเสือได้ความรู้กับ แฟนคลับของเสือนะครับที่สั่งให้เสือผลิตนะครับจอบขึ้นมาแล้วอยากได้เหล็กที่คุณภาพดี นะครับแล้วก็ชุบแข็งนะครับ สามารถ ขุดดินได้ นะครับผม ตัดรากไม้ได้นะครับผม ก็เลย ทำ จอบขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับผม เสือขอเสนอราคาเล่มละ750 บาทนะครับพร้อมส่ง มีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับใบผานของบราซิลนะครับผม อุณหภูมิที่เราชุบก็ประมาณ800องศานะครับ ชุบด้วยน้ำมันนะครับ เราใช้น้ำมันพืชนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับ เห็นแนวชุบชัดเจนเลยนะครับ การชุบด้วยน้ำมันนะครับทำให้เหล็กเกิดความเหนียวนะครับไม่แตกร้าวนะครับผม ผ้าความแข็งด้วยตะไบนะครับผม ตะไบไม่เข้านะครับ ลื่นเลยนะครับ แล้วก็เราจะทำกระบวนการต่อไปก็คือทำคมจัดตัดกระดาษนะครับ หมดนะครับมีจำนวน 6 เล่มนะครับ กว้างประมาณ 6 นิ้วนะครับ ยาวประมาณ 9 นิ้วนะครับ เป็นหูเชื่อมต่อนะครับ กับเหล็กใบผานของบราซิลนะครับผมเล่มที่ 1 หนัก 110 กรัมนะครับผม เล่ม 12 นะครับหนัก 12.5 กรัม เล่มที่ 3 น้ำหนัก 12.5 กรัม เล่มที่ 4 110 นะครับ เล่มที่ 5 1,200 นะครับผม เล่มที่ 6 นะครับ อยู่ที่ประมาณ 100 นะครับผม ทั้งหมดราคาเล่มละ 750 บาทนะครับผมพร้อมส่งครับ ของบราซิลยังมีอยู่นะครับผม Make in Brazil นะครับผมสำหรับเหล็กล็อตนี้เนาะ นะครับสนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 0897560208 ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามนะครับใบจอบดีๆนะครับ ขอขอบคุณครับ